ครับสวัสดีทุกๆท่านนำในกันแล้วกันนะครับ อ่ามื้อนี้ผมมีหยังหลายนะครับหลังจากห่างหายจากการนำ ภาพบรรยากาศจากสวนโกโก้บ้านโนนเสน่ห์นะครับ ที่ห่างหายไปนานพอสมควรนะครับเนื่องจากอ่าช่วงหลังๆก็บ่ค่อยได้มีโอกาสนะครับนำภาพ อ่าบรรยากาศในสวนมาให้พี่น้องได้ชมกัน มื้อนี้ถือโอกาสนะครับทักทายท่านด้วยภาพสวยๆนะครับจากสวนโกโก้ซึ่งเป็นอ่าเข้าสู่ฤดูร้อนแบบเต็มตัวนะครับซึ่งเราก็จะเห็นว่า ช่วงหลังๆมานี่นะครับเมื่อเข้าสู่ฤดูร้อนเนี่ย นะครับ แมงศัตรูพืช ก็ย่อมสิหลายไปตามโดยเฉพาะแมงจีนูนนะครับซึ่งเป็นปัญหาใหญ่กับพี่น้องที่ปลูกพืชทุก ทุกอย่างทุกชนิดเลยก็ว่าได้นะครับ อ่าแต่ก็ พยายามแก้ไขปัญหานำกันไปเรื่อยๆนะครับศึกษาแนวทางเพื่อป้องกัน นะครับได้เท่าที่พอที่สิมีความรู้และความเข้าใจในการป้องกัน นะครับหลายๆท่านที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องอ่าสมุนไพรป้องกันแมลงหรือรักษาแมลงกะ อ่าซอยทักทายซอยชี้แนะนะครับซอยวิธีการนะครับก็สิได้นำมาปรับปรุงและก็นำมาใส่ในสวนเพื่อให้ป้องกันได้เด็ดขาดหรือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ขอนำภาพบรรยากาศสวยๆในสวนโกโก้นะครับมาฝาก พี่ฝากน้องนะครับซึ่งตอนนี้ก็กำลังแตกดอก อ่าผู้แตกออกดอกใหม่ก็หลายนะครับแล้วก็เป็นลูกออกมาแล้วก็มีนะครับ ซึ่งก็เป็น เขาบอกว่าเป็นช่วงฤดูร้อนนะครับถึงสิเป็นร้อนปานใดนะครับโกโก้เฮาก็สามารถที่สิ ออกผลผลิตให้กับพี่กับน้องได้เห็นได้ชมกัน โดยเฉพาะพี่น้องปลูกโกโก้ก็คงเข้าใจกันดีนะครับอ่าเมื่อมีลูกแล้วก็แตกช่อดอกใหม่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเฮาก็คัดเอาว่าเฮาสิ เอาไว้ประมาณสักเท่าไหร่นะครับประมาณเท่าใดเพื่อให้ผลโกโก้ของเฮาได้คุณภาพและก็ได้ลูก ใหญ่ตามที่เฮาต้องการนะครับเราก็คัดเอา เอาแต่พอสวยพองามนะครับถ้าเอาหลายหลายต้นก็สิโทรม นะครับเพราะฉะนั้นเฮาก็แบ่งๆกันไปนะครับให้พอดีพองาม จังต้นนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นต้นใหญ่ อ่าพอสมควรก็แยกให้เขาอยู่อ่าเป็นสัดเป็นส่วนนะครับบ่ให้เขาเบียดกันจนเกินไปนะครับให้ลูกเขา ได้ลักษณะที่เขาต้องการคือลูกใหญ่ครับเม็ดก็สวยนะครับ แต่เท่าที่คิดและก็หาวิธีว่าเฮ็ดจั่งใดลูกจั่งสิงามนะครับเท่าที่ทดลองเบิ่งก็ปรากฏว่าลูกสวยนะครับลูกได้ผลดีลูกใหญ่นะครับเม็ดทั้งในก็เป็นเม็ดเต็มดีนะครับรสชาติอ่าภายในก็ นะครับหลังจากสุกในชิมเนี่ยก็สิมีรสหวานอมเปรี้ยวนิดๆนะครับนี่มีกลิ่นหอมคล้ายๆบักน้อยนานะครับรสชาติดีนะครับพี่น้องหลายท่านที่เคยเข้ามาชิมก็คงสิอ่าคุ้นเคยรสชาติกันดีนะครับ นี่ก็เช่นเดียวกันนะครับตอนนี้ก็มีทั้งลูกสุกแล้วก็มีทั้งแตกช่อดอกใหม่ นะครับมีอยู่บ่ขาดระยะนะครับถึงสิร้อนปานใดนะครับเฮาก็ให้น้ำหยดนะครับเพื่อให้ บรรยากาศใน พื้นที่ในการเพาะปลูกมีความชุ่มชื้นนะครับและก็ได้มีการแปรสภาพอาหารให้กับพืชที่เฮาปลูกโดยเฉพาะโกโก้นะครับพี่น้อง นี่จังต้นนี้นะครับลูกแต่ละลูกแทบสิเป็นโลนะครับเป็นลูกใหญ่ได้ขนาดนะครับเป็นลูกที่สวยนะครับเราก็คัดแยกเอาแต่พองามนะครับ หลังจากนี้ไปก็สิทดลองบางต้นว่าเฮาสิต้องเอาไว้ให้มันได้หลายๆเบิ่งว่าลูกมันสิได้ดังใจเฮาบ่ นะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามนำแน่ก็แล้วกันนะครับภาพบรรยากาศในสวน ทุกหม่องทุกบอนนะครับบ่ว่าสิเป็นผลไม้หลากไม้เพื่อที่จะปลูกไว้ ไว้รับประทานนะครับพี่น้องมักกินส้มก็ได้กินส้มเนาะพี่น้องมักกินสุกก็เอาไปบ่มกันนะครับเป็นผลไม้จากสวน นะครับขอฝากขอบพระคุณนำแน่ก็แล้วกันสำหรับการติดตามเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันผู้ใดมีสูตรมียารักษาแมลงได้ดีๆก็อย่าลืมส่งข่าวกันทักทายให้กำลังใจกันครับทุกสถานที่พี่น้องที่ปลูกโกโก้หรือผู้ที่สนใจอยากร่วมปลูกโกโก้ ผมจรคำจรนะครับรายงานนะครับนำภาพบรรยากาศสวนโกโก้บ้านโนนเสน่ห์มาฝาก ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีเด้อมีความสุขทุกท่านครับ